นี้เราเริ่มดูตัวแรกนะครับ ดูตัว R naught นะครับ Basic Reproduction Number หัวข้อแรกเขาก็พูดถึงนิยามนะครับ แล้วก็การใช้งานนะครับ บอกว่า R naught เนี่ยมันเป็นตัวแทนของค่าเฉลี่ยนะครับของ secondary cases ก็คือ secondary case ก็คือเอ่อกรณีการติดเชื้อในในขั้นถัดไปในชั้นที่สองนะครับ ซึ่งสร้างด้วยเอ่อสร้างโดย a single infectious individual สร้างโดยผู้ติดเชื้อหนึ่งคนนะครับ ซึ่งอยู่ในกลุ่มคนที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อนะครับ ก็อันนี้เป็นนิยามมันก็คงต้องแบบเขาเรียกอะไรนะรัดกุมอะไรนะใช้คำให้มันแบบรัดกุมเนี่ย ก็มีเนี่ย completely susceptible population susceptible ก็หมายถึงแบบเสี่ยงต่อการติดเชื้อนะครับเอ่ออันนี้ก็เหมือนกับที่เราเล่าไปเมื่อคลิปก่อนก่อนหน้านี้แหละที่ว่า R naught ก็คืออะไรอะคนหนึ่งคนน่ะสามารถแพร่ไปได้อีกกี่คนน่ะอย่างเงี้ยนะครับ R naught ภาพมันก็เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ถูกใช้อย่างกว้างขวางนะครับ ในฐานะที่เป็นตัวชี้วัดของเอ่อความหนักเบาความรุนแรงของการแพร่กระจายเชื้อโรคนะครับ แล้วก็ทำอะไรต่อ has been applied แล้วก็ถูกใช้งานต่อนะครับ ในโรคติดต่ออีกอีกหลายชนิดนะครับ เช่นไข้หวัดใหญ่นะครับ อินฟลูเอนซ่า เช่น SARS นะครับ ชื่อเต็มก็คือ Severe Acute Respiratory Syndrome ก็เป็นอาการที่มีการอาการของระบบทางเดินหายใจที่มันรุนแรงเฉียบพลันนะครับ acute ก็คือทันทีทันใด severe ก็รุนแรงนะครับ แล้วก็โรคโควิด สิบเก้า นะครับ อาร์ naught เนี่ยก็มีบทบาทสำคัญนะครับ ในการที่จะชี้ระดับที่จำเป็นนะครับ ในการเข้าไปแทรกแซงเพื่อที่จะป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคนะครับ